วันนี้บอสบ้านนานะครับมีภารกิจแต่เช้านะครับต้องมาดอนเมือง ขึ้นเครื่องไปที่อุดรธานีนะครับเพื่อไปพบกับสมาคมการผังเมืองไทยนะครับ เรามีภารกิจที่จะไปพัฒนาจังหวัดอุดรธานีให้เป็น smart city นะฮะแล้ววันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยบอสบ้านนาอาจจะไม่มีเวลาที่จะไปลอยกระทงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุดรธานีครับ
รับฟังความเห็นท่านเสมอค่ะ เดินทางเทื่อหน้าอย่าลืมโทรหานกแอร์ได้ที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด หรือคลิกนกแอร์ ดอท คอม ค่ะ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณหลายหลาย
หลังที่เราลงจากเครื่องมาแล้วนะฮะมาถึงที่จังหวัดอุดรแล้วนะฮะจังหวัดอุดรเนี่ยก็ ให้เตรียมเอกสารในการตรวจ ในการฉีดวัคซีนโควิดก่อนที่จะอนุญาตให้เข้าเมืองอุดรนะ ตอนนี้เราก็กำลัง นั่งแท็กซี่นะฮะไปที่โรงแรมเซ็นทรานะฮะอุดร ครับบอสบ้านนาก็ได้มาถึงจุดหมายแล้วนะฮะที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ห้องประชุมนะฮะเพื่อเตรียม ความพร้อมสำหรับที่จะประชุมช่วงบ่ายนี้รอลงทะเบียนนะฮะที่จะเข้าร่วมประชุมตอนนี้ก็รอผู้เข้าร่วมประชุมสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ จะเริ่มประชุมกันแล้ว
ในเมื่อภาพเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะอยากจะให้ทางภาคส่วนของโดยเฉพาะภาคเอกชนก่อนนะครับนะครับ ได้มานั่งคิดกันว่ามีข้อเสนออะไรที่จะดำเนินการแล้วก็สมาคมการผังเมืองผมเองกฎบัตรเนี่ยนะจะนำดำเนินการไปแล้วก็
คนใช้เยอะมาก ในอีสานนี่เยอะที่สุดละแต่ว่า ความทันสมัยของตัวท่าอากาศยาน และก็ facility ต่างๆที่รองรับผู้เดินทางเนี่ยยังผมก็ยังถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆเนี่ยถือว่า
บอสบ้านนาหลังจากประชุมทั้งวันนะครับเรามีภารกิจตั้งแต่เช้าเลยนะฮะประชุมในการพัฒนาเมืองอุดรธานีนะครับ ก็หลังจากลงจากโรงแรมมานะฮะก็จะมีกิจกรรมนะฮะลอยกระทง เล็กๆนะฮะ อ่าอยู่หน้าโรงแรมนะฮะทางเข้า เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูเขานิดนึงนะฮะว่ากิจกรรมลอยกระทงเขามีอะไรกันบ้างก็จะ เป็นกิจกรรมเล็กๆนะฮะก็จะมีเด็กๆมา ประกวดกันนะฮะ วันนี้ประชุมถึงเย็นเลยนะฮะ ในส่วนของบอสบ้านนาก็คงไม่ได้ไปลอยกระทงนะฮะเพราะว่ายังอยู่ที่อุดรอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่